ไปครับ คุณชิดบ้านแหลม กินครับผม ผิวครับผิวมาผิว ดันครับ แน่ คุณนี้คุณนี้ คนนี้คนนี้ เม็ดไปครับเม็ดไป ไปครับโคน เม็ดไปครับ แยงเข้าไป แยงเข้าไป เรือมาครับเรือมา เรือมาครับเรือมา เอาซะเลยดีใช่ไหม ทำท่าทีว่าซ้อน นั่นแน่ทำอะไรเนี่ย มาโดนมาทำไมวะจิ้มเลยแล้วกันนะครับ กินครับผม กินชึบจิ้ม กินกิน กินไงอ่ะมาซ้อนครับ ตกใจเปล่าไม่ตกใจเว้ยเฮ้ย กินตัวนี้เหรอ เฮ้ยเรากินสองนี่หว่า โหแต่ว่าหน้าขุดแม่งโล่งเลยนะเนี่ย โอ้โห ไม่ดีกินนี้ดีกว่าพี่เปี่ยว จิ้มครับ กินครับ กินลูกเข้าไป ลุกเข้าไปครับ กินเบียร์ นั่นแน่ ลุกได้สองทางเว้ยเฮ้ย ลุกเข้าไปครับ เอาเม็ดบังเว้ยเฮ้ย อ่ะโดดครับโดดม้าไป โดดมาครับโดดมา อ้อมหนีครับผม กดมาครับ นิดหน่อยเชื่อมครับผม ดันขึ้นไป ทำอะไร ไปครับตีสนิทครับ โอ้ยเห่าเว้ยเห่าเว้ย โอ้กินเลยเว้ยเฮ้ย กินครับ ตายป่าวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยตายว่ะ ตายว่ะท่านผู้ชม เราโดนก่อนว่ะ โอ้จบเลยครับคุณชิด ดัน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  ดันเข้าไป กินนะผม แทงครับ ไปครับ มาไปครับ เต็มผิวเต็มผิว ไปครับผมกระจายกินเบี้ยตรงกลาง เดี๋ยวจะกินเบี้ยตรงกลางนั่นเอง กินเข้าไป เชื่อมก่อนครับผมเชื่อมก่อน โยกหนีครับ ไปครับโคนโคนเจอโคน ดันขึ้นไปครับ เอาว่ะกินดีครับรออะไรล่ะ จริงๆเขาน่าจะเอาม้ากินนะครับ ไม่เป็นไรละพี่ทิมแล้ว ดันลงมาสิจ้าของโคน ไปแล้ว ปิ้นครับ เดี๋ยวเราเอาโคนไปห้อยข้างบนนะครับท่านผู้ชมอะไรพี่กินไม่ได้ โหตบเรือนิดนึง โอ้โหไปผูกเบี้ย มาตรงนี้นิดนึงนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว นี่นิดนึงดีกว่ามา โอ้จะมาเสียบม้าไว้เฮ้ย จะมาเสียบม้าเราชิงเสียบม้าเข้าไปก่อนแล้วกันนะครับ ต่อเปล่าพี่ต่อเปล่าสนใจต่อเปล่า ไม่ถอยมัมนะ ไปครับผม กินเลยเว้ยกินเข้าไป นั่นแน่ เชื่อมครับมันเชื่อม แบบนั้นท่านผู้ชม กินชึบเราเสีย2ใช่ไหม ปึ๊บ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  ไม่ทันนะจ๊ะ กินชึบกินชึบโอ้กินตัดไปก่อนดีไหม อ่ะมาตรงนี้มาตรงนี้ ยอมเสียไป ชึบชึบชึบ กินเข้าไปครับ นั่นแน่ ปั๊บปั๊บปั๊บ ลูกหนึ่งทีที่ไปไหนวะ เอามาบังนะครับ ผมต้องรีบเตรียมหนีแล้วเว้ยไม่อันตราย ยอมเสียไปดีไหม อาจจะต้องยอมเสียม้าตัวนี้ไปนะครับไม่เป็นไร มาเลยครับลุกมาเลย ถอยลงล่างครับ ปิ้นดีครับงี้เราก็ต้องรีบปิ้นหนีแล้ว กินเบียร์ จริงผมไม่ได้กินเบียร์หรอกผมจะกินเรือท่านผู้ชม ลูกกระบอย บางครับบางบางบาง ไปครับ เขาเอาขุนติดเรือยังไม่ได้นะครับติดเรือผมโดดมาลุกได้โดดมาลุกแล้วก็ผูกเรือ <laughs> เอาไงจ๊ะเอาไงจ๊ะ ทำอะไรมันดงมันดัน ปิ้นแล้วปิ้นหนี อยากกินมันดิครับ เดี๋ยวเราจะเอาเรือไปกระทุงนะท่านผู้ชมเรืออีกละเรือลำล่างไปกระทุง ดูดิจะไปไหน ดันโคนขึ้นไปแล้วครับ กินชิปเขาน่าจะต่อเรือนะ อ่ะมาตัวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะได้กินเบี้ยฝีเขาจะต้องดัน อะไรพี่มันไม่ได้ไม่ใช่เหรอครับ มันไม่ได้ไม่ใช่เหรอครับพี่ลุกเข้าไปครับ ผมคิดเวลานะครับ เอาละได้เวลาหม่ำ ลูกเปิดเนี่ยคือมงม้ากระจายหมดไหมเนี่ย เอาหน่อยแล้วเอาเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยดีไหมวะ น่าจะหายหมดอ่ะกินไปก่อนครับกินไปก่อนครับใจเย็นครับเราใจเย็น อะไรพี่นั่นเหรอก็เติบลงมาดิครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม กินลุกชุบ ใจดีนะครับ ผมใจดีครับผมให้กินเรือเลยครับผมใจดีครับ กินเรือไปเลยครับผม <laughs> เอาวะเฮ้ยพี่เขาเอาเว้ยเฮ้ย ทำหนึ่งนะ อ่ะมาขอลูกก้อนหนึ่งดอก ลูกเข้าไปครับ กินเรือครับ กินเบียร์ เจ้าน่าจะไม่รอดแล้วละมั้ง ลุกเข้าไปครับ เราจะเตาะไม่ให้หมดเลยนะครับเบียร์ กินเข้าไป เขาไม่กล้ากินหรอกท่านผู้ชมผมรู้ ไม่กล้ากินหรอก ไปแล้วก็ผูกครับไม่ให้กิน <laughs> เอามาครับมาครับ กินไม่ได้ครับกินไม่ได้ผูกไว้ <laughs> หงายหงายหงายเตาะมันให้หมดเตาะมันให้หมด กินแล้ว ขึ้นไปครับผม <laughs>